เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตอนแรกปูว่าปูจะกลับบ้านแล้วนะ แล้วคราวนี้ แวะมาที่เดิม ดูดิ ดูดิ มีน้องทากอยู่ด้วย พี่ขอนะคะ ดอกมันสวยจริงๆเลย นี่นะ เดี๋ยวนะคะ อุ้ย นี่นะ น้องทากออกไป ดูดิ ดูดิดอกเนี้ย ดอกนี้คือปูเร็วกว่าทากนิดนึงนะ ทากมันกำลังมา คือกำลังสวยเลยอ่ะ อุ้ย ดีนะที่แวะเข้ามาใหม่ ถ้างั้น ไม่เห็นแน่ๆดอกเนี้ย อืม สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมชเนคเคมันกินอยู่ วันนี้ปูพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดเนาะ เดี๋ยวเอาชเนคเคอ้ายออกไป เฮ้ยออกไป อย่ามายุ่งกับเห็ดฉัน เอ้ย นี่ไง แย่งชเนคเคกินเห็ด <laughs> ดอกงามมาก ได้ไหมนี่อย่างงามเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งอีกแบบหนึ่งนะ ที่นี่จะเรียก Hexenröhrling นะคะ ก็แต่ปูจะเรียกมันเห็ดแม่มดนะ เวลาตัดมันจะกลายเป็นสีฟ้า แต่ว่ารสชาติมันกรอบอร่อยมากเลยนะ ไอ้ผักไอ้เห็ดเนี้ย ส่วนอันนี้เห็ดผึ้งหวานนะคะ ดูมันขึ้น นี่ นี่ค่ะ โดนทากกินไปหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไรยังสวยอยู่เนาะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ปูอยู่ที่ป่าแถวบ้านนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดกันนะคะ ตอนนี้มันก็มีฝนตกมาบ้าง แล้วก็พื้นดินมันก็เริ่มเปียกมาบ้างแล้วนะคะ เห็ดก็เริ่มออกแล้ว เดี๋ยวตามปูไปเก็บเห็ดกันเลยจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ กำลังอ่อนเลย มาตรงนี้ นี่นะคะ อ่อนมากๆ เดี๋ยวงัดก่อนนะ ว้ายขาดน่ะ หักเลย มันลึกมาก นี่ตรงนี้อีกนะคะกำลังอ่อน แต่ปูไม่เก็บไว้นะ ปูขอเอาไปนะคะ นี่นะคะ ดูอันนี้ โห อันนี้มาโรเน่นนะคะ ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานนะ นี่เพื่อนๆ อันนี้ เห็ดแม่มดนะคะ ปูเรียกมันเห็ดแม่มดนะ กำลังกระปุกกระปิกเลยอ่ะ นี่ดูสิ นี่ นี่สองเป็นแฝดนะคะ เห็ดแม่มดนะ นี่ Hexenröhrling นะคะ นี่เดี๋ยวค่อยตัดนี่นะคะกำลังกระตะปุตะปิ โอ้ยกำลังจะออกเยอะแล้ว นี่นะคะป่าก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นป่าสนนะคะ ดูดอกนี้นะคะเพื่อนๆโอ้ย งามมาก นี่นะคะ เก็บเอาไปใส่ตะกร้านะ นี่นะคะน้องเห็ด นี่ สีสวยเชียว ดอกนี้ โดนทากกินไปบ้างแล้วนะคะ นิดๆหน่อยๆแต่ก็เอาได้อยู่เนาะ นี่นะคะเพื่อนๆดอก ส่วนอันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะแต่ว่ามันแก่แล้วอะ แต่ว่ามันก็ยังกินได้อยู่นะ นี่นะ สวยเชียว แต่มันขามันเริ่มมันโดนฝนด้วยแหละมันเริ่มแก่ละ นี่นะคะเจออีกแล้ว โอ้ยตายละ ขามันเหนียวมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูดิอุ้ย นี่ อันนี้เห็ดผึ้งขาลายนะคะดูสิ อุ้ยสวยเลย แล้วนี่ก็เบบี เบบีมันนะ ที่เห็ดพวกนี้เวลามันเกิดมันจะชอบเกิดเป็นกลุ่มเลยนะคะ นี่นะ นี่อีกอันนึงแต่ว่า ถ้ากินไปหน่อยนึงละแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้ากินไปนิดนึงเดี๋ยวตัดออกเอาเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆที่ปูเก็บมาได้วันนี้เนาะเดี๋ยวก็ ปูจะเริ่มเดินกลับแล้วนะคะเพราะว่า ปูมาได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วแหละเดี๋ยวก็เริ่มเดินหากลับไปเรื่อยๆเนาะป่ามันก็จะโล่งๆแบบนี้นะคะ นี่นะ ติดถนนเลยนั่นเป็นถนนนะคะโอเค เริ่มหากลับไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าถามว่าตอนนี้มันเยอะหรือยังมันก็ยังไม่เยอะเนาะเพราะมันเพิ่งจะเริ่มออกฝนมันเริ่มเพิ่งจะเริ่มลงเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้เนาะ ก็ กำลังจะแบบ เป็นดอกตุมๆน่ะมีแบบห่างๆปะปายนะยังไม่แบบว่าโอ้โหตรงนั้นสี่ห้าดอกสี่ห้าดอกเนี่ยตรงตอนนี้ยังไม่ถึงกับขนาดนั้นนะคะเพราะมันเพิ่ง จะเริ่มมีแบบห่างๆเนาะ ก็เดี๋ยวอีกประมาณวันสองวันเดี๋ยวปูจะลองเข้ามาดูใหม่อีกรอบนึงนะคะว่ามันจะออกอีกไหมเนาะแต่ปูก็ปูก็คิดว่าตอนนี้มันก็เริ่มออกเรื่อยๆแล้วแหละ เพราะว่ามันดินมันเริ่มเริ่มชุ่มแล้วน่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปอีกป่าหนึ่งแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะป่านี้โอ้ย ป่านี้ก็จะเป็นป่า ใบไม้แบบนี้นะคะมันก็จะค่อนข้างที่ดูยากนิดนึงนะ เนี่ย ต้องหาดีๆนะคะ แต่อีตัวทากนี่มีทุกที่เลยนี่ ดูดิ ตัวส้มปี๊ดเห็นง่ายมาก นี่นะคะ ป่านี้มันก็จะเป็นป่าใบไม้แบบนี้นะคะ ต้องดูดีๆนะ เห็ดมันจะค่อนข้างจะดูยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะสีคล้ายใบไม้มากๆ ไปค่ะ เดินไปกัน ป่านี้ไม่มีนะคะ ไม่เจอสักกระดอก ไปค่ะ งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะนี่นะคะ ดอกสวยมาก ตอนนี้ปูเดินมาจนจะถึงรถอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะ บ๊ายบายค่ะ ชิสอ่า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปเก็บเห็ดของปูนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปูด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตอนแรกปูว่าปูจะกลับบ้านแล้วนะ แล้วคราวนี้แวะมาที่เดิม ดูดิดูดิ มีน้องทากอยู่ด้วย พี่ขอนะคะ ดอกมันสวยจริงๆเลย นี่นะ เดี๋ยวนะคะอุ้ย นี่นะ น้องทากออกไป ดูดิ ดูดิดอกเนี้ย ดอกนี้คือปูเร็วกว่าทากนิดนึงนะ ทากมันกำลังมา คือกำลังสวยเลยอ่ะ อุ้ย ดีนะที่แวะเข้ามาใหม่ ถ้างั้นไม่เห็นแน่ๆดอกเนี้ย อืม น้องเห็ดนะคะ น้องเห็ดนะคะ นี่นะคะ มันยัดอยู่อย่างนี้นะ นี่ โอ้ย สวยมากเลยนี่นะคะ ผลงานของเราวันนี้เนาะค่ะ ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ปูกลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า